ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับ มาดูการเพาะเลี้ยงสาหร่ายหางกระรอกนะครับ นี่ครับ มีวิธีการเลี้ยงนะครับก็ ต้องใช้ระบบน้ำวนนะครับ ปกติสาหร่ายหางกระรอกนี่จะชอบ น้ำไหลนะครับอันนี้เราก็ทำเป็นระบบน้ำวนให้เขา นะครับก็ใช้ปั๊มดูดน้ำจากบ่อแล้วก็มาพ่น ลงบ่อให้น้ำมันไหลเวียน นะครับ สาหร่ายจะชอบน้ำไหล นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงในกระชังบก นะครับก็มีจำหน่ายครับมีจำหน่าย ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับโทรศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด นะครับก็จะมี อันนี้ขายเป็นกิโล ครึ่งกิโลก็ขายนะครับ เอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับพร้อมให้คำแนะนำ ปุ๋ยเป๋ยมีครับ อันนี้ถ้าเลี้ยงในบ่อปลาก็ดีครับเพราะว่าในบ่อปลานี้จะมีพวกปุ๋ยพวกขี้ปลา ตัวนี้จะช่วย เพิ่มออกซิเจนในน้ำและก็บำบัดน้ำเสียได้ดีนะครับปลาชอบมาก นะฮะยอดอ่อนๆนี่ปลาจะตอดกินนะครับ แล้วก็เป็นตัวสร้างแพลงก์ตอนให้กับปลา ตอนนี้ขายกันอยู่ กิโลละร้อยบาทครับไม่รวมค่าส่ง นะครับก็แพ็คใส่ถุง ให้นะครับ แพ็คอย่างดีเลยส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด กิโลละร้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ